ยืนตั้งนานไม่เข้ามาข้างในไม่ร้อนหรือไง
เฮ้อ
เอ้ย ฉันจำนายได้
ใคร
เอ้า ชื่อเต่าใช่ไหม
ใช่
ที่ทำงานอยู่กับขุนตาลใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เออเนี่ยฉันจำนายได้ไง
เออ
ในเต่า
เออ
และจำเราได้ไหม
จำได้สิ
เอ้ยใครใคร
คุณ
ใครนึกไม่ออกหรือไง
กรรชัย
ไปเกี่ยวอะไรกับกรรชัยไม่ใช่แล้วจำผิดคนแล้วเนี่ย
ถูก
ไม่ใช่
ออกโหนกระแสกับกูก่อน ช่วยกัน
ไม่เกี่ยวกับเขาโหดูทุกวันเลยพอแล้วไม่เอาละ
เยอะ
แต่ฉันจำนายได้นะ
จำได้ใช่ไหม
ไอ้เต่าใช่ไหมเล่า
ใช่สิ
แล้วจำฉันได้ไหมเนี่ย
จำได้สิ
แล้วใครล่ะ
คุณกรรชัย
มันใช่ที่ไหนแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ย
คุณหนุ่ม
ไม่ต้องมาอยู่ไอ้หนุ่มเนิมไหนอะ
จะนี่แน่
ไอ้หนุ่ม
ไม่ต้อง
มานี่มา
ทำไมเรียกมันทำไม
คุยไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห
กูบอกแล้วให้กูคุยซะก็จบแล้วเนี่ย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เออมันชงมาชื่อนี้ที่ไหนล่ะ
เขาเรียกกูจนได้เนี่ยไอ้เต่า
เออ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีน้องชายโอ้โหเฮ้ย
คุยกับมันไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับพี่
คุยไม่รู้เรื่องสักคำเฮ้ยว่าแต่เองเถอะวะแม่หน่วยก้านดีนี่มันกองอำนวยการรับสมัครทหารเองอยากเป็นทหารไหมวะ
เมื่อก่อนนี้เนี่ยผมเคยอยากจะเป็นทหาร
อืม
แต่พอดีว่าชีวิตผมเนี่ยมันเจอแต่เรื่องแย่ๆก็เลยลืมคิดเรื่องทหารไปเลย
อืม อืม
ไหนๆวันนี้เนี่ยวนมาเจอทหารอีกครั้งหนึ่ง ถ้างั้นผมถามพี่หน่อย
อืม
ว่าเป็นทหารเนี่ยมันยากหรือเปล่าครับพี่
อ้าว การเป็นทหารเนี่ย อะไร
ไม่ต้องเล่านะ
นั่งเฉยๆเดี๋ยวจะคุยธุระ
อะไรไว้เต่า
เฉย เฉยไม่ได้หรอกมันดีด
การเป็นทหารเนี่ยน้อง
ดีดสูงมันดีดสูง
มันไม่ยากและมันก็ไม่ง่าย เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะเล่าประวัติของพี่ย่อๆให้เองฟัง นะ ถ้าพี่เล่าประวัติไปแล้วเผื่อเองจะสนใจอยากเป็นทหารไง
ได้ครับพี่พี่เล่าเลย
ประวัติของพี่นะสมัยก่อนในน้องนะ
ผมอยากฟัง
พี่ก็เป็นเด็กวัยรุ่นเหมือนกับเองนี่แหละ วันๆก็ไม่ทำอะไรแล้วก็เดินเตะฝุ่นไปเดิน มึงจะสะกิดอะไรเนี่ย
ผมเป็นหมาร้านอาหารมั้ง
นั่งเฉยๆอ่ะ วันๆเนี่ยนะพี่เนี่ยนะเป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดาก็เดินเตะฝุ่นไปตามบ้านนอกมันมีอยู่วันหนึ่งไอ้น้องเองเชื่อไหมจุดพลิกผันในชีวิตพี่วันนั้นพี่เดินเล่นกับเพื่อนๆอยู่ สายตาของพี่ หันไปเห็นในกองอำนวยการรับสมัครทหาร พี่ก็คิดว่าวัยรุ่นอย่างพี่อยู่ไปทำอะไรอ่ะพี่ก็เลยไปสมัครทหารเลย เองเชื่อไหมจากวันนั้นน่ะจนวันเนี้ยพี่กินตำแหน่งไปถึงแม
เฮ้ย่ เธอบอกชื่ออื่นได้ไหมชื่อเธอไม่ปลอดภัยมันอันตรายอย่างแรง ชื่อเธอสงวนไว้ก่อนได้ไหมอย่าบอกชื่อมันไปไม่งั้นนอนตายตะแคง ถ้ามันเดินเข้ามาคุยมาทักก็บอกไม่อยากรู้จักแล้วไล่มันไปไกลๆที่กูเคยเจอมันขังก่อนกูเกือบลงไปน นเลยต้องหนี กูวิ่งหนีทั่วอำเภอเพราะชื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
เต่า
ศพหนึ่งก็มึงไงศพสองไม่ใช่ใครก็มีแต่กูเท่านั้น มึงเชื่อกูแค่คนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวมึงเหี่ยวเหนียวแน่นอนบอกชื่ออื่นไปก่อนไม่งั้นมึงตายแน่นอนมึงเชื่อกูได้เลยเดี๋ยวได้วิ่งหนีทั่วอำเภอ
อย่าเดี๋ยวไอ้เตา มึงไม่เห็นแล้วเขาคุยกันเนี่ย
เห็น
มึงมาร้องเพลงอะไรอ่ะมันคนใช่เรื่องไหมเนี่ย ใครเขาขอมึงเนี่ย
อย่าบิ่งชื่อจอก
ฮะ
อย่าบิ่งชื่อจอก
อะไรของมึงอ่ะ
อย่าบอกชื่อจริง
มึงแล้วมึงจะผวนทำไมเนี่ย เออมึงนั่งเฉย
มันแต่ข้ากาม
ๆฮะ
มันแต่ข้ากาม
อะไรอย่ามาแต่ข้ากาม
มันตามข้าแก
อะไรพูดอะไรวะ
ถ้อยคุดคูด
อะไรของมึงอีกเนี่ย
พูดค่อยๆ
ทำไมกูต้องพูดค่อยๆอ่ะ
หีมันดู
เฮ้ย ไอ้เต้า
หูมันดี
หูมันดีก็หูมันดีเนี่ยมึงจะปวดทำไมอ่ะ ไอ้นะมึงนี่
อย่า
มึงไม่ต้องผวนแล้ว
อย่าไปใกล้มัน
มันอยู่ไกลไอ้นั่นน่ะหีไม่ค่อยดูอะ หูไม่ค่อยดีหรอกใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม พอแล้วกูพอจะเข้าใจกันแล้ว
อย่าไปใกล้มัน
ทำไมอีกล่ะ
ท้าออกหมอย
โอ้ย อะไรของมึงเนี่ย
ถอยออกมา
มึงเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องมึงที่ต้องพูดนั่งเฉยๆกูจะคุยธุระเนี่ย ขยันพูดขยันเล่นไอ้น้อง แล้ว
ครับพี่
พี่เล่าถึงไหนแล้ววะน่ะ
อ๋อถึงอยุธยาแล้วครับ
อ๋อนึกออกแล้ว ไอ้ตอนนั้นใช่ไหมพี่ไปสมัครทหารไง พอไปสมัครทหารนะไอ้น้องนะจากวันนั้นนะ
ครับพี่
พี่ก็กินตำแหน่งเป็นพลทหารธรรมดา
ครับ
จากวันเป็นเดือนจากเดือนเลื่อนไปเป็นปีตำแหน่งของพี่นี่ขึ้นเป็นขั้นบันไดเลยเว้ยไอ้น้องเอ้ยเองเชื่อไหมจากวันนั้นไอ้ยศธรรมดาจนพี่กินตำแหน่งจนถึงวันเนี้ยเป็นถึงแม่
ถามชื่อมึง อย่าเสือกทะลึ่งไปบอกมันมันจะแทงจะฟันถ้าหากว่ามันเจอมึง มันตามมาพบมึงคือศพที่หนึ่งเสร็จจากฆ่ามึง มันถึงจะมาฆ่ากูตายซะก็เลยแล้วรู้รอดตายซะก็เลยแล้วรู้รอดหนีไม่ตลอดมันตามฆ่าอยู่ตายซะตายทั้งมึงทั้งกูตายซะตายทั้งมึงทั้งกู
ไปทั้งตัวเลยนะมึง
แต่ถ้ามัน ไม่รู้
เออ
ก็รอดทั้งกูทั้งมึง
อย่าไปตอบให้มัน โอ้โหเดี๋ยวมันร้องอีก มึง สองเพลงแล้วเนี่ย มึงมาร้องทำไมเนี่ยฮะ
ร้องแรกก๋วยเตี๋ยว
จะไปแลกก๋วยเตี๋ยวอะไรมันก็หิวก็ไปกินเดี๋ยวให้ตังค์ไปกินก็ได้
นะเดี๋ยวคนขอถ่ายรูป
เป็นออกลูกดังซะแล้ว นั่งเฉยๆผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกัน ไม่ต้องขยัน
กูหมดเพลงแล้วนะ
สองเพลงแล้วนะ
เออมึงนั่งเฉย
ไอ้เต่ามึงนะ สองเพลงแล้วนะ
ไม่สามารถช่วยได้อีกแล้วนะ
เดี๋ยวอย่าให้มีอีกเพลงนึงนะมึงนะ
เอาละไอ้น้อง
เออเขาคุยกันอยู่มันร้องเพลงอะไรของมึงเนี่ย
เอ็งอย่าไปฟังมันเลยเว้ย
ครับพี่
ไอ้นี่ฟังไปก็ไร้สาระ
พี่ต่อเลย
เอาเรื่องเองดีกว่าพี่อยากให้เองเป็นทหารจริงๆนายน้องนะพี่เนี่ยนะ อาจจะเล่าจุดพลิกผันให้เลยแล้วกัน
ครับ
วันนั้นมันมีอยู่วันหนึ่งไอ้น้องจากพี่นะก็มียศแล้วพี่เริ่มมียศแล้วแต่ไอ้วันนั้นน่ะจุดพลิกผันในชีวิตพี่มันเกิดขึ้นกองทัพมันยกมาไอ้แม่ทัพคนเก่ามันไปไม่ได้มันเกิดล้มป่วยลงไอ้พี่เนี่ยมันกำลังวัยรุ่นเลยน้องไอ้ไฟกำลังแรงพี่ขันอาสาเลยเป็นแม่ทัพเองออกไปสู้รบเองเองรู้ไหมโชคชะตาพาพี่ไป
ครับ ครับ
จากวันนั้นพี่ได้รับชัยชนะไงพี่จนกินตำแหน่งเป็นถึง ออกหลวงราชจตุรงค์ลานเว้ยน้อง เนี่ยยศของพี่ทุกวันเนี่ย เออ
โชคดี ไม่ตายแล้วนี่เพื่อนข้า แม่ทัพมนตรา
อืม
ตัวข้าก็รอดเหมือนกัน
เอาซะมั่ง
เพลงเยอะนักนะมึงนะ ไปเป็นนักร้องไหมไม่ต้องมาเล่นลิเกแล้ว
เป็นตลกนักเพลงนะ
โอ้โหก็จะคุยกันเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องอยู่นั่นน่ะ
มึงนั่งเฉยๆได้ไหม
เออ
เออไอ้น้อง พี่ก็เล่าประวัติของพี่ไปแล้ว
ครับ
ว่าแต่เองเถอะวะ สนใจเป็นแม่ทหารน่ะเหนื่อยไหมนั่งไหม
สุดยอดเลยพี่ผมฟังประวัติพี่เนี่ย
อืม
ผมก็รู้สึกมีไฟขึ้นมาเลยแต่ว่าแปลกเลยพี่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวเรื่องผู้หญิงเลยไม่มีเลยเหรอพี่
เฮ้ย ประวัติพี่มันไม่มีเลยน้องเรื่องผู้หญิง
อ๋อคดีผู้หญิงก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี ว่าแต่เองพูดเอาอะไรวะ
สุดยอดเลยผมจะได้ให้พี่เป็นแบบอย่างไง
ไอ้น้องเองดูแบบพี่ไว้นะตอนนี้เองยังอายุน้อยอยู่
สุดยอดเลยพี่
เออ เอาเรื่องทหารดีกว่า
อ่ะผมบอกพี่ตามตรงเลย
<laughs>
ผมนั้นไม่ได้อยากจะเป็นทหารหรอกพี่แต่ที่ผมนั้นเข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ย
อ้าว
เพราะว่าผมมีปัญหา กับไอ้แม่ทัพในเมืองนี่แหละพี่
เฮ้ย เองมีปัญหากับแม่ทัพในเมือง
ใช่ครับพี่
มันก็เข้าทางพี่เลยสิวะพี่เนี่ยอยู่ในเมืองมาพี่รู้แทบทุกคนแหละแม่ทัพอะว่าแต่เองเถอะมีปัญหาอะไรกับมันวะ
ดีเลยครับพี่ ถ้าหากว่าพี่รู้จักมันเนี่ย
อืม
พี่บอกผมหน่อยแล้วกัน
อ่ะ
ผมมีพี่สาว
อืม
พี่สาวผมได้เสียกับแม่ทัพ อยู่กินด้วยกัน
อืม
จนตั้งท้องมันบอกกับพี่สาวผมว่ามันจะกลับมารับพี่สาวผมนั้นเข้ามาอยู่ในเมืองด้วยกัน
อืมอืม
แต่สุดท้าย มันก็ทิ้งพี่สาวผมปล่อยให้พี่สาวผมรอมัน มันไม่ไปรับพี่ผมครับ
เฮ้ย นี่มันเข้าข่ายหลอกลวงนะเนี่ยไอ้น้องไอ้คนแบบนี้นี่ทำไมมันชั่วจริงๆวะ
อย่าไปว่าแก
เอ็งเล่าต่อสิวะ
พี่สาวผมก็รอ
เออ
รอแล้วรอเล่ารอจนคลอดลูกออกมา
อืม เออเออ
ยังไม่เห็นแม้แต่เงาหัวของมัน
อืม
ชาวบ้านติฉินนินทาว่าพี่สาวผมเสียหาย
อืม
จนพี่สาวผมอับอายขายหน้า เลยตัดสินใจทิ้งลูกเอาไว้
อืม
และพี่สาวผม ต้องหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เฮ้ย นี่มันถึงกับตายกันเลยเหรอวะเฮ้ยถ้าตายแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะแหมไอ้ผู้ชายแบบนี้นี่นะแหมมันเลวจริงๆว่ะ
อย่าไปว่าแก
เอ็งเล่าต่อสิวะ
พอพี่สาวผมตาย
เออ
ไอ้แม่ทัพคนนั้นมันกลับมาพอดี
อืม
พอมันรู้ ว่าพี่ผมตาย
อืม
มันคิดจะเอาลูกมันไปเลี้ยงในเมือง
เออเออเออ
แต่แม่ผมไม่ยอม
อืม
มันเลยบอกกับแม่ผม ว่ามันจะส่งเสียให้กับลูกของมันเดือนละ 3,000 บาท
อ่ะ3,000เออ
แม่ผมเลยตอบตกลงมันไป
อืม
แต่พอลับหลังมาลงบันได มันก็ส่งให้คนมาลักเด็ก
ฮะ นี่มีคนรักเด็กด้วยเหรอวะแหมไอ้คนรักเด็กนี่มันเหี้ยจริงๆ
โอ้โห
ไอ้น้องเองเล่าต่อเถอะพี่กำลังอยากรู้ทำไมพี่โกรธแทนเองวะ
ด้วยความที่เป็นห่วงหลาน
เออ
แม่ผมได้รีบวิ่งตามมันไป
เออ
แต่แม่ผมก็แก่แล้ว
อืมอืม
สุดท้าย ก็ถูกพวกของมันทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
อืม
โชคดีก่อนที่แม่จะสิ้นใจ ผมมาเจอแม่
อืม
แม่เลยได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมได้รู้ และฝากผมเอาไว้ให้ผมแก้แค้นให้กับแม่
เออเออเฮ้ย
แก้แค้นให้กับพี่สาว
ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องพอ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 เองยิ่งเล่าพี่ยิ่งเครียดแทนเองเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะเว้ยน้องพี่ถามเองสักคำนึงวะถ้าเองเจอผู้ชายแบบเนี้ยเองจะทำไงกับมันวะ
ถ้าผมเจอมัน
เออ
ผมกลับฟันฉับเดียวให้ขาดสองท่อนเลยพี่
เฮ้ย ไอ้น้องมันจะคุ้มเหรอวะเองเก็บความแค้นมาตั้งนานเจอผู้ชายแบบนี้ว่าฟันฉับเดียวมันคุ้มตรงไหนถ้าเป็นพี่นะเว้ยพี่เจอผู้ชายแบบนี้นะแหมพี่จับมัดแขนมัดขาแล้วเอามีดเนี่ยสับเป็นชิ้นๆๆแล้วโยนเนื้อให้หมามันแดกไป มันต้องอย่างนี้ ว่าแต่ไอ้ผู้ชายคนนี้มันชื่ออะไรวะ
ได้ครับพี่
บอกชื่อมาดิ
ผมจะบอกให้พี่ได้รู้
เออเดี๋ยวช่วยตาม
มันชื่อว่า
มันชื่ออะไร
ไอ้แม่ทัพมนตรา
หลุดจะถวายใจ ชโย
กูเหรอเนี่ย
เออ
แล้วที่หลังน่ะมึงส่งซิกกูสักหน่อยสิ
ซิกจนหน้าจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว
แล้วมึงเอามันมาหากูทำไมอ่ะ
ทำไม
มึงไม่ไปที่อื่นอ่ะ
ก็มันมา
พี่
เฮ้ย
เป็นอะไร
ไม่มีอะไรน้อง
กันเราเพื่อนกันนะ
เองน่ะคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ต้องเอามีดมาพี่ตกใจ
เป็นทหารก่อนค่อย
ขอโทษครับพี่
เออ คนลุกหมดเลยน้อง
ไม่ได้ตั้งใจครับผมขอโทษด้วย
เออไม่เป็นไร
คุยกันมาตั้งนานแล้วผมยังไม่รู้จักพี่เลยพี่ชื่อว่าอะไรครับ
เออ
พี่ชื่อว่าอะไรครับ
ฮะ อ๋อชื่อพี่เหรอ
ครับพี่
อ๋ออ๋ออ๋อผม กรรชัยครับ
ไม่ต้องมาก็อยู่โหนกระแสก็กูเนี่ยแหละ
ครับพี่กรรชัย
ครับผมว่างๆไปรายการพี่ได้นะครับ เออ เออเอางี้ได้น้องนะ
พี่รู้จักหรือเปล่า ไอ้แม่ทัพมนตรา
พี่เคยได้ยินชื่อมัน
มันอยู่ในเมืองหรือเปล่าพี่พี่บอกผมอะไรผมจะฆ่ามันอย่างนี้แหละ
เอ้ยพี่ เองใจเย็นๆน้องใจเย็นๆพี่เนี่ยเคยได้ยินชื่อมันเคยเจอมันอยู่ครั้งสองครั้งนะแต่ว่าหลังๆนี่พี่ไปเจอมาหลายปีแล้วน่าจะลงใต้ไปแล้วนะพี่ว่าเอางี้เดี๋ยวมีโอกาสพี่จะตามหาให้แต่ถ้าเจอพี่จะบอกเอง
มันอาจจะโดนผู้หญิงยิงตายไปแล้วก็ได้พี่
เออนะมันก็น่าคิดได้มนตรานะ
ทำไมมันไม่ตายด้วยมือผม
ก็เรื่องของมันจะไปไหนก็เรื่องของมันนะเองพี่ว่าเองอย่าไปใส่ใจกับมันเลยนะมันโตแล้ว เองนะเอาเรื่องทหารดีกว่า เองอยากเป็นไหม
ผมว่าใช่แน่ๆมันโดนผู้หญิงยิงแน่ๆ
ที่หลังนะ มึงเอามันไปไกลๆกู
มันมาเองก็แกเรียกมันมา
อะไรนะพี่
ไอ้น้องเอ้ยไม่มีอะไรหรอกพี่ก็ปรึกษากันไว้ เออแต่ว่าไอ้เรื่องเนี้ยพักไว้ก่อนไอ้เรื่องความแค้นอะไรเนี่ยเองเอาอนาคตไว้ก่อนอนาคตเองจะเป็นทหารเองอยากเป็นไหม
ผมเป็นได้ไหมล่ะถ้าเป็นผมก็เป็น
เอาก็หน่ วยก้านอย่างนี้มันก็เป็นได้นะแต่มันต้องลงชื่อก่อน
แต่ผมก็เป็น
แล้วเองชื่ออะไรล่ะ
ผมชื่อสันติ
เออสันติ ราตรีอ้าวเองก็ลูกไม่ต่อมมาสิ กูลืมตัว ขอโทษทีเถอะ
พี่รู้จักแม่ผมด้วยเหรอ พี่รู้จักแม่ผมด้วยเหรอครับพี่
พี่จะไปรู้จักแม่เองได้ไงนายน้อง
ผมได้ยินพี่พูดชื่อแม่ผมว่าอะไรแม่ต่อม
ก็
ใช่ไหม
เมื่อกี้พี่พูดใช่ไหมล่ะก็พี่เห็นเองพูดชื่อมาก่อนแล้วมันต่อเหมือนกันพี่ก็เดาเอาแล้วถูกไหมล่ะ
ถูก
อุ้ย
ตีลูกเดียวกัน
เดาแม่นซะด้วย
พี่ไม่สบายไว้น้องเอ้ยพี่จะไปพักละ เดี๋ยวเองไปตัดเครื่องแบบเครื่องทรงไป
ครับพี่
ไปนำพี่ไปเลย
อ้าว ผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะพี่พี่นำผมไปสิผมเป็นทหารใหม่นะเนี่ย
เออเนาะ
พี่นำไปเลย
เออพี่ต้องนำเองอะนะ
ไอ้เต่าคนที่สอง
เออเออเออ
เดี๋ยวผมปิดท้าย
เออได้ได้เอาพี่ไปนะ
ครับพี่
เออ <coughs> เตา เตา
อืม
ปิดตูดกรรชัยด้วย
ศพที่หนึ่งที่แม่ทัพมนตรา ศพที่สองไอ้คนรักเด็ก
เฮ้ย
ใกล้จะได้เจอมึงแล้ว
เอ็ด